สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงถ้าคุณมาเริ่มเล่นใหม่ หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นใน patch ปัจจุบันนะครับ ว่ามันมียังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นนะครับอ่ามันจะมีประเด็นอยู่สองคลิปที่แอดทำไปก็คือคลิปเกาะกงนะครับอ่าเป็นคลิปเกาะกงกับคลิปที่เป็นตัวรองอ่าไม่ใช่ตัวรองสิต้องบอกว่าเป็นตัวเด็กนะครับ เป็นตัวเด็กของแอดแล้วก็ใส่ของตัวใหญ่ตัวนี้เพื่อไปเวลแจนะครับ มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคนเล่นใหม่เนี่ยอ่าอยากจะเกาะกงนะครับ อยากจะเกาะกง อันนี้พูดตรงๆว่าไม่แนะนำเพราะอะไรนะครับอ่ามันเป็นเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ผ่านมาเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยไม่ได้ผ่านมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้วคุณยังลงดันไม่เป็นนะครับ ยังเล่นตัวละครตัวนั้นไม่เป็นเนี่ยบอกตรงว่าต่อให้คุณเลเวลสูงไปนะครับ คุณคุณจะทำอะไรไม่ถูกนะคุณทำอะไรไม่ถูกเพราะว่ายิ่งตัวละครเลเวลสูงเนี่ยมันจะยิ่งปลดอ่า status ใหม่ๆเพิ่มนะครับ เหมือนกับว่าคุณจ้างยันสองร้อยอย่างเงี้ยอ่าคุณมี Overlord นะครับคุณมี Overlord แล้วยังไงต่อนะครับ คุณมี Overlord ก็จริงแต่คุณก็ยังเวลไม่ได้นะคุณเวลไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคุณไม่มีของนะครับ คุณไม่มีของคุณไปยืนแบบร้อยเก้าสิบไม่อยู่นะอ่าคุณมี Overlord แต่คุณไม่มี rune อ่าคุณไม่มี rune เลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้เก็บเก็บ rune มาตั้งแต่แรกอ่าทีนี้ก็เป็นปัญหาอีกทีนี้ถ้าถ้าเราเลือกทางเสียเงินก็จะเสียเงินยาวๆไปเลยครับนะเพราะว่าพอถึงเลเวลสองร้อยแล้วเนี่ยคุณจะไปนั่งเก็บอ่าแจหก wave อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับ มันไม่ขึ้นนะไปนั่งเก็บแจหก wave ไปนั่งอ่าเก็บอะไรอ่ะเก็บในดาราวาอย่างเงี้ยเก็บเก็บในดันเขียวไม่ไหวนะครับ มันไม่ขึ้นแล้วนะเพราะนั้นคือใครเล่นใหม่นะครับ แล้วอ่ายังไม่ได้มีแบบอ่าพื้นฐานแน่นอะไรมากมายเนี่ยแนะนำว่าเล่นเองนะครับนะเล่นเองอย่าเพิ่งไปเกาะเลย เกาะกงเนี่ยมันไว้สำหรับคนทำฉายานะครับมันมันไว้สำหรับคนทำฉายา หรือว่าคนที่เขาคนที่เขามีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วเขาอยากจะเล่นตัวใหม่อ่ะแล้วเขาไม่ต้องการมันแบบมาผ่านจุดเก่าซ้ำๆอ่ะอ่ามันไว้อย่างนั้นดีกว่านะครับอ่าทีนี้นะครับ ถ้าคุณจะมาเริ่มเล่นแพทนี้นะครับ เรามาดูตลาดกันก่อนนะครับ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าตลาดมันเป็นยังไงบ้างแล้วแอดอ่าเซิร์ฟอื่นไม่รู้นะบอกบอกตรงว่าเซิร์ฟอื่นไม่รู้แต่ถ้าเซิร์ฟทีโอเคนะครับเซิร์ฟทีเรามาว่ากันนะเซิร์ฟทีเนี่ยเรามาเริ่มจากประดับก่อนนะประดับเนี่ยพูดตรงๆว่าราคาลงมาเยอะนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้นะครับ มันสามารถขายเป็นเพชรได้แล้วนะครับ แล้วก็ซื้อของกับเพชรได้แล้วด้วยนะอ่าถ้าใครแบบเลิกไปนานแล้วแล้วกลับมาเล่นใหม่นะครับ อันนี้รู้ไว้ก่อนนะฮะอ่าประดับเนี่ยมันราคาค่อนข้างถูกนะ เรามาดูจากประดับบวกสิบนะครับ เป็นขนทองบวกสิบอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ตอนนี้เนี่ยราคา M ก็ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ นะครับ อ่า ราคา M ไม่ อ่า ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ อยู่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ถ้าขายเป็นเพชรก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย เพชรตรงนั้นนะครับ ถ้าขายเงินนอกก็อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่คือประดับบวกสิบนะ มัน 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 มันถูกลงเยอะนะครับ คือของเนี่ย ของเนี่ยถูกลงเยอะนะ แต่ว่าถ้าถามว่าไอ้พี่ของถูกขนาดนี้เนี่ย อ่า แล้วมันจะฟาร์มยังไง มันจะฟาร์มแล้วมันจะได้กำไรไหม จริงอยู่ที่ว่าของเรา อ่า ของใส่เราค่อนข้างที่จะถูกลงเยอะนะครับ ไอ้นี่จริงๆมันเป็นผลมาจากกิจกรรมตีบวกเนาะ มันก็เลยช่วง ช่วงนี้มันยังถูกอยู่ แต่เดี๋ยวคิดว่าอีกสักพักหนึ่งมันคงจะขึ้นกลับมาเป็นราคาเดิมนะครับ อ่ะ เรามาดูหินนะครับ อันนี้คือหิน อ่า หินขาวนะ หินขาว แปดแสน ก็ถือว่าไม่ได้ ก็ถือว่าไม่ได้แบบราคาแบบดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ นี่คือหินขาวนะครับ อ่า อันนี้คือแบบเป็นเบสิกเบื้องต้นอยู่แล้วที่คุณจะฟาร์มในช่วงแรกใช่ไหม พวกหินขาวหินแดงนะครับ หินแดงเองก็ราคาก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วนเนี่ยหกแสน ส่วนถ้าใครลงดันเล็กๆเนี่ยหินมีเดียมอย่างเงี้ย อ่า ก็ห้าแสนนะครับ อ่า ราคาก็ไม่ได้แย่ แล้วก็รูนนะครับ รูนเนี่ย อันนี้เห็นเลยนะครับ รูนดูดเลือดเนี่ย ในช่วงที่ดันเข็มทิศอเวกมาใหม่ๆเนี่ย รูนดูดเลือดเนี่ยลงไป ยี่สิบห้า เอ็ม นะ มัน drop เยอะ อ่า แต่พอช่วงนี้คนเขาไม่ลงกันละ กลับมาราคาเดิมนะครับ เนี่ย กลับมาราคาเดิม แล้วก็ถ้าใครฟาร์มแจแบบแอดเนี่ย ยิ้ม อ่า ถ้าใครฟาร์มแจแบบแอดเนี่ยยิ้มแน่นอน ดู นี่ดูราคาหินเซิร์ฟทีนะ หนึ่งจุดเก้า ครับ อ่า แล้วมันจะมีบางช่วงเว้ย ที่มันดีดไปประมาณสัก สองจุดเจ็ด อ่ะ อ่า เนี่ย อยู่ราคาเนี่ย สองจุดเจ็ด คือเขาแห่ตีของกัน เพราะว่า Chaos Core เนี่ย มันเอาไว้ตี โห ตีประดับ ใช่ไหม โอ้โห ตีเยอะนะ Chaos Upgrade อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ใช้ Chaos Core ตี นะ จะตีบวกประดับเงี้ย ตีขน ตี เอ่อ ตีอะไรก็ใช้ Chaos Core ตี เพราะนั่นคือแบบ โอ้โห มันใช้กันเยอะ แล้วก็ อ่า ดันใหญ่ๆ หลายๆ ดันนะครับ เขาก็ดันมาให้เราฟาร์มกันได้ อย่างพวก อ่า Jewel Shining Omnic ใช่ไหม อ่า Jewel Shining Omnic มันคือจริงอยู่ที่ว่ากิจกรรมตีบวกอ่ะ มัน มันจบไปแล้วครับผม ใช่ กิจกรรมตีบวกมันจบไปแล้วนะ แต่ว่าไอเนี้ยมันไม่มีผลอยู่แล้ว เพราะว่าไอเนี้ยมันเป็นตัวปลด Chaos Core ไอมันเป็นตัวปลด Chaos Compressor นะครับ เพราะว่า อ่า Chaos Compressor เนี่ย เราต้องเอา Shining Jewel of Nick มาแลกนะ แล้วกิจกรรมเนี่ย ตอนที่กิจกรรมรอบก่อนเนี่ย มันมีผลแค่ตีบวกประดับนะครับ มันไม่ได้มีผลในการตีบวก Chaos นะ เพราะนั่นคือของ Chaos Compressor มันก็ยังแพงอยู่ดีนะ อ่า คือเพราะนั้นเนี่ย อ่า ดันร้อยเก้าสิบ อ่า แพนด้าเนี่ยมันก็เลยเป็นดันที่ฟาร์มอย่างได้ดีอยู่นะครับ คือตอนเนี้ยถามว่าของแพงอ่ะ มีของแพงหน้าฟาร์มมีเยอะไหมเยอะนะ แต่ว่ามันจะเริ่มไม่ใช่ อ่า ระดับเลเวลน้อยๆจะฟาร์มแล้วไง ถ้าเราจะฟาร์มของหลักร้อย เอ็ม นะครับ ถ้าเราจะฟาร์มของหลักร้อย เอ็ม อย่างน้อยคุณต้องร้อยเก้าสิบอ่ะ อ่า อย่างน้อยคุณต้องร้อยเก้าสิบแล้วคุณก็ไปหาตี้เอาอะนะครับ ถ้าถามว่าตี้นะครับ เนี่ย ตี้มีทุกวันไหม บอกตรงว่าเซิร์ฟทีเห็นทุกวันนะครับ ที่เขาแบบประกาศรับคนเข้าตี้นะ ประกาศรับคนเข้าตี้เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย มีทุกวันนะครับ เซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟอื่นไม่รู้นะ เพราะว่าแอดไม่ได้เข้าเซิร์ฟอื่นเลย แอดอยู่ แอด แอดอยู่แต่เซิร์ฟทีนะ เพราะนั้นเนี่ย อ่า ถ้าคุณจะกลับมาเล่นตอนนี้นะครับ ถ้าคุณจะกลับมาเล่นตอนนี้แล้ว อ่า มาเล่นปกติอะแอดว่าเล่นได้นะครับ แต่ถ้าว่า อ่า มาเป็นสายพ่อค้านะครับ ถ้ามา ถ้ามาเป็นสายพ่อค้าช่วงนี้ ช่วงนี้ราคาของในตลาดยังไม่นิ่งนะครับผม ณ แพท ณ ตอนนี้นะ ที่แอดทำคลิป มันยังไม่นิ่ง เพราะว่ามันเพิ่งจบกิจกรรมตีบวกไปครับ ของพวกประดับ อ่า อะไรต่างๆเนี่ยมันราคามันยังลงอยู่ แล้วก็ เอ่อ พวกของ พวก พวกของ master เขาก็ เขาก็เพิ่งแจกไปนะครับ เออ เนี่ย อันนี้ราคาขึ้นมาเท่าหนึ่งแล้วนะ อันนี้ราคาเพิ่งขึ้นมาเท่าหนึ่ง แต่นี่คือ master สองรูนะครับทุกคน นะ ราคามันเพิ่งจะขึ้นมาตอนแรกเนี่ยที่มันแบบ อ่า กิจกรรมหมดไปใหม่ๆเนี่ย มันอยู่พัน มัน มันอยู่ไม่เกิน สองพัน เอ็ม อ่ะ อืม แต่ตอนนี้เนี่ย อ่ะ ราคาเริ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้คือเริ่มทยอยขึ้นแล้ว นี่คือผ่านมาสัก สักสองอาทิตย์แล้วอะ อ่า นะครับ เพราะนั่นคือแบบถ้าเป็นสาย ถ้าเป็นสายพ่อค้าตอนนี้แอดว่ายังเงียบๆอยู่นะ แล้วทีนี้นะครับ กลับมาเล่นในแพทนี้นะครับ แน่นอนว่าในช่วงที่กำลังของถูกเนี่ย อ่า ทำของสบายแน่นอน แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ของมิทิวที่ถูกนะครับ อ่า เราดูที่ เอ็ม เอส แล้วกันนะ ถ้าเราไปดูค่าแมนของ เอ็ม เอส นะครับ เนี่ย มันจะอยู่ โอ้โห สองร้อย นะ สองร้อย สามร้อย เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ว่า เอ้ย ไหนบอกของถูกนะครับ ใช่ ของมันถูกนะ เรามาดูที่ อาชีเดียมดิ อ่า แล้วเราไปดูที่ M ปรับ ยี่สิบ เอ็ม สองรูอ่ะ นั่นน่ะ เออ ถูกไหม ถูกนะครับ เนี่ยถูก เนี่ย สองรู ยี่สิบเก้า เอ็ม อย่างเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือ เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่า เห็นอะไรไหมครับ เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพราะนั้น อ่ามันค่อนข้างที่จะคิดหนักสำหรับคนที่แบบปั้นตัวใหม่ไปเลยใช่ไหมเอ้ยโอ้โห กูจะลากไหวเหรอวะกว่ากว่าจะถึงร้อยห้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอ่าอันนี้เข้าใจอยู่นะครับแต่ว่า อ่าถ้าถามว่าเราใส่ของมิทิวเนี่ยคราฟม่วงได้ไหมนะครับ แน่นอนว่าใส่ได้นะครับแน่นอนว่าใส่ได้แต่ราคามันพอๆกันนะครับแต่ถ้าเป็น เอฟ เอส เนี่ย เอฟ เอส เนี่ยอ่าลงใส่ซิกก็ได้นะ ใส่ ไอเอเดมันโกงเรื่องความถึกไงมันใส่ซิกมันมันใส่ซิกเนี่ยใส่ซิกอ่ารูเดียวเนี่ยเอามาบวกห้าบวกหกเนี่ยโอ้โห ยืนอยู่สบายนะครับเวล เวลสบายนะใส่ซิกก็ได้นะครับอันนี้คือ เอ เอฟ นะแต่ถ้าเป็น อาชีพอื่นก็มิทิวแล้วกันนะครับผม อ่าแล้ว ทีนี้นะครับคนเล่นใหม่ถามว่า อ่าสายฟรีเนี่ยเล่นยากหรือเปล่านะครับ อ่าต้อง อ่าต้องบอกตรงๆว่าสายฟรีเนี่ยต้องขยันหน่อยนะครับถ้าจะเล่นนะเพราะว่า เอ่อราคาของเนี่ยมันก็ ถึงจะถูกๆอ่ะถ้าเรายังต้องถือซิกถือมิทิวอยู่ก็ ตกประมาณ สิบห้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม ตรงนั้นนะครับมันก็เลยแบบ อืมมาต้องขยันหน่อยนะครับแต่ถ้าว่าเออ คุณแบบว่าเอ้ย M คุณแบบว่าเอ้ยพี่ M ละ ศูนย์จุดสี่ เองซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคมัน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 ก็จะไวขึ้นนะครับ อ่าทีนี้ส่วนพวกเรื่อง เวลนะครับเรื่องทำเวลเรื่องของใส่ มีคลิปให้ดูนะครับผมมีคลิปให้ดูนะ คือง่ายๆเลยคุณ search อ่าช่องแอดอ่ะ คุณ คุณ search ช่องแอดคุณเจอหมดนะครับคุณ search ช่องแอดคุณเจอหมดไม่ว่าจะเป็น อ่าเวลตั้งแต่หนึ่งถึงเท่านี้ทำยังไงบ้างเวลแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ทำทำยังไงบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวจะรีเมคใหม่ให้อีกรอบนึงนะเรื่องเวลเพราะว่า ก็อ่าก็ใช่แหละมันค่อนข้างที่จะนานแล้วแล้วก็มันแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็น patch เก่าด้วย ตอนนี้ถ้า อ่าตอนนี้มันก็มีวิธีเวลแบบใหม่ๆอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่าสรุปก็คือคนมาเล่นใหม่ patch นี้แอดแอดมองว่าเล่นได้นะครับนะสำหรับเซิร์ฟทีนะจริงๆเล่นได้ทุก patch แหละไม่มีปัญหาแต่ ปัญหาเดียวคืออย่าไปเกาะกงนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะใหม่แกะกล่องเลยนะอย่าไปเกาะกงนะครับ อยู่ๆตัวเวลตันใครๆก็งงนะอ่าแล้วอ่างงเลยแหละคุณจะทำอะไรต่อวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับก็วันนี้นะฮะมีเท่านี้เลยบ๊ายบายครับผม